น้องไอขาโจทย์อยากทราบว่า น้ำหนักรวมของมานะกับมานีมากกว่าน้ำหนักรวมของปิติและชูใจอยู่เท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้น้องไอจะทำยังไงคะ
เอานะบวกกับมานี แล้วก็เอาปิติบวกของชื่อใจ แล้วก็มาลบกัน
แล้ วก็มาลบกันไหนลองทำให้ครูดูสิคะบนกระดาน
กี่ไข่
มานะเท่าไหร่คะกี่กิโลคะ
38
38กิโลกับอีก เท่าไหร่นะคะ800กรัมแล้วมานีล่ะคะ ค่ะมาทำวิธีบวกกัน ค่ะน้ำหนักรวมของสองคนนี้ได้เท่าไหร่นะคะลูก
ได้71
ได้71กิโลกรัมแล้วไงต่อคะ ปิติกับชูใจ ค่ะ ได้ยังคะ ปิติได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้
67
แล้วยังไงต่อนะคะที่บอกคุณครู ลบเหรอคะอ๋อ ค่ะ ค่ะข้อนี้มีน้ำหนักมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่คะน้องไอ
4 กิโล
ตอบกี่กิโลนะคะ
4
ค่ะขอบคุณค่ะ